หมูดูมีเงิน
มานี่มานี่ มานี่
ดูค่ะ มีเงินมีอาการหื่นมากนะคะ
มา
ตอนเนี้ยหื่นมาก
เป็นไร มีนาออกไป เป็นไร เป็นไรกันมีนาออกไปมานี่ มันเป็นไง มันเป็นยังไงจะเอาอะไรจะเอาอะไรอย่าแห่ แห่ทำไม มาข้างนู้นด้วย ข้างนู้น อย่าฮืออย่าฮือมันเป็นไงจะเอาอะไร ฮะ
<laughs>
จะเอาอะไร
อันนี้ไม่ใช่ตอน3 เดือนแล้วนะ
อยู่เฉย
อันนี้มัน
อยู่เฉย
ขวบครึ่งแล้ว
อย่าแห่
มีเ
อย่าแห่
งินมันดูหงุดหงิดมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวอย่า เอาไม้ไหม เนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ย เอาไม้ไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ย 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 เอาไหม เนี่ยดูเนี่ยมันไม้อะไรเนี่ย เอาไหมล่ะ เอาไหม เอาไหม อย่าแฮะ ยังพูดไม่รู้เรื่อง เป็นไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ฮะมันเป็นยังไง สวัสดี มันเป็นยังไง นะเอาแขนมาข้างนู้นด้วย ข้างนู้นมันเป็นยังไงจะเอาอะไร จะเอาอะไร ฮะหงุดหงิดอะไร เดี๋ยว
ที่เห็นอาการของมีเงินนี่นะคะ คืออยากจะขึ้นขานะ
เดี๋ยวดีดหู อย่านะ
มีเงินอยากจะขึ้นขาแม่มากนะแต่ว่าไม่ยอมนะคะ
อย่านะ อย่านะ
เลยเป็นอาการแบบเนี้ย
อย่านะ ไม้นะไม้นะ
ไม่เอาแล้วลูกมีเงิน
รู้ไหม มีนะอย่ามายุ่งเดี๋ยวโดนลูกหลง ยัง น่าไม้ดูน่ะเอาไหมน่ะอย่ามาทำเหล่ตานะ สวัสดี ทางนี้อย่าแน่
ไม่เอา
มานี่นั่งลง
ไม่ให้อ่ะไม่ให้แล้วไม่ให้แล้ว
นั่งลง อ้าว น่ะ
มีเงิน
นี่ จะกินไหมอามีนา
หงุดหงิดหงุดหงิด ดูดู
เอาดิเนี่ยยางเห็นไหมเนี่ย เอาดิเอาดิเดี๋ยวจะดีดตูดอีกอะเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิมานี่เลย ยัง ยัง มาออกมา
มีเงินไม่เอาลูกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอดูขึ้นมาทำไม
เป็นไง หนี มันหนีอย่าง เนี่ยเอาวะเนี่ย
หนียัง
นะส่งกล้องมาจะถ่ายไปดูขึ้นไปนั่งเลย เนี่ยขึ้นไปทำไมอย่างนั้นน่ะขึ้นไปทำอะไรน่ะ ฮะ
ลงไป
ขึ้นไปทำอะไร เนี่ยเอาไหมยางเนี่ย
ลงไปเลย
ไม่ลงจะเอาเนี่ยเอาไหมเนี่ย
ลงไปมีเงิน
ดูอ่ะดู
ช่วยด้วย
มีนะ นี่เอานี่ไหมเนี่ย เนี่ยเอาไหมเนี่ย ยางเนี่ยเอาไหม
มีเงินลงไป
เนี่ย
ลงไปลูกลงไป ไอ้หมา
มีนะออกมา
ไปมีเงินพอว่าไม่ได้ก็หงุดหงิดใส่มีนา
ใช่ อ๋อออกไปข้างนอกเลย มา
ไม่ต้องมาเลีย
อ้าว
ไปแล้ว
เอาไง เอาอะไรจะเอาอะไรขอยัง เนี่ย
ไม่ให้แล้วมีเงิน
มีนะ
มีนาอยากเข้าไปใกล้ตอน
มีไหมเอาไม้ไหม
มีเงิน ทำไมมีเงินแกแรงอย่างนี้ล่ะ
นี่
ฮะ
นี่ ตัวไหนแกแรงมาฮะ ตัวไหน อะไรบ้างเนี่ย ออกมา
มีนา มีนานอนนิ่งเลย
มา
ไปเลยออกไปเลย
นี่ มาเลย
ออกไปออกไปเลย
มา
อย่าขึ้น ขึ้นมาอีกอะ
มาเร็ว ขึ้นไปนั่งกัน
ขึ้นมานั่งบนโซฟาเฉย
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เอายางไหมเนี่ย ต่อยเดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย ดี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 เป็นไง
มีเงิน
ฮะ เดี๋ยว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 
มีเงินดูหงุดหงิดมากไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ายางเนี่ยดีดปากอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไปลูก
แล้วขึ้นมานั่งทำไมเนี่ย
ลงไปลงไป
นอนเลย เออ นอนนอนพอไม่ต้องเอาเออนอน ไม่ต้องเอา อย่าเอาแต่ใจไหนดูดิ มันก็ไม่มีอะไรเนี่ย เออ น่ะยังไม่ลืมอีก ยังไม่ลืม อยากแฮะ ไปแล้ว
มีเงิน
มาไอ้จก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  มาเร็ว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 นี่ออกมาเร็วดิอย่างงี้เร็วเร็ว
อ้าวมันมาโผล่ตรงนี้อีกแล้ว <laughs> ไม่เข้าแล้วลูกมีเงินไปเป่าพัดลมตรงนู้นไป ไปตรงนู้นไป